พามาดูสวนดอกไฮเดรนเยียนะคะ สวยมากนะคะ นี่เริ่มตูมดอกกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตูมดอกกำลังเริ่มบานนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นสีชมพูทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นถุงนะคะ ถุงขนาดประมาณ 7 นิ้วนะคะ ทางนี้จะเป็นกระถางนะคะ สวยมากนะคะ